เอาเตรียมวัตถุดิบดิทำเด็ด
ไม่รู้เนี่ยกูหั่นขอบวัตถุดิบไว้หมดแล้วมึงดูวัตถุดิบ
อย่าบอกพี่ต้มถั่วเขียวเนี่ย
ต้องถามท็อปครับ เขาเป็นลงมือ
แล้วตาหน่องเป็นไรตาหน่องเป็นไร
เป็นคนกินอย่างเดียว
เฮ้ยให้สุกแล้วไม่ดิ้นเลยนะ
มีที่ไหลกันมันแถวแน่เนี่ยจุดที่ไหล
มันเค็มมากเลยนะ
มันจะแก้
คันคอเลยพี่
ที่หลังซื้อแบบนั้นน่ะ แบบผัดผงกับผงผัดผักอะไรเงี้ยผง ผัดผงกะหรี่
โลโบ
เออโลโบอ่ะ
มันก็เหมือนกันแหละ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
โลโบมาจบเลย
มา
มันทำมาทุกอย่างแล้ว
อ๋อ
เอาเอาผักใส่อย่างเดียวมันอร่อยเลย
ลองชิมข้าวผัดดิ ไม่มีรสชาติเลย ทำไมไม่มีรสชาติเลยอ่ะ เหมือนข้าวเปล่าเลย
มีแต่ลิ้นมึงอะไปแล้ว
เออลิ้นไปแล้วแน่เลยว่ะ
ตอนแรกยามมันกำลังกินไอ้นี่อยู่อะก็เรียกเค็มว่ะก็ซดน้ำแกงให้หายเค็มอยู่
เออ
แบบอึ๊บแล้วไม่มีน้
อยากร้องไห้ว่ะเหี้ยแล้วเป็นยาม
แบบสำลักอ่ะ
มันเดินไปเซ็นเลยอะ
ำมึงไปดูเดี๋ยวว่าเหลือเท่าไหร่
เจ็บมึงมึงอ่ะ
ก็พอรู้สึกไตจะเริ่มเริ่มพังละ
เฮีย เฮียมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งจะมีคนไตวายครับ
เหี้ยเกินไป
หยาม
ยาไม่มีน้ำเปล่าให้กินด้วย
เออน่ะถือว่ากินก็กินแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเฮียขอสารข้องสารพิษอืม
มีแต่สารพิษ
เดี๋ยวนะเนี่ย
เออจะต้มจนเป็นจับฉ่ายอยู่แล้วเนี่ย ทำทำจับฉ่ายเลยดีไหมเนี่ยเค็มแบบจัดหนักเลย
ตอนนี้ไม่ได้ขอบคุณ
ตอนนี้เขาด่าแล้ว
หรือว่าอีเหี้ย เอาอะไรให้กูแดกวะเนี่ย อร่อยอร่อยที่สุดในสามโลกนี้นะ
สามโลก
กินน้ำนะกินแบบ
มีอะไรบ้างกับโลกเนี่ย
ที่นี่กับที่แปลงน้ำไหนอร่อยกว่ากันถามกันหน่อย ไม่ต้องกลัวแปลงน้ำเสียใจ
ตาล
มันอร่อยคนละแบบ
เออ
แปลงน้ำเขาอร่อยแบบสมดุล
อ้าวเฮียละ
แต่อันนี้อร่อยแบบเค็ม
กูเตือนแล้ว
อันนี้ไม่อร่อย
ถ้าถ้าถ้าต้องกินแบบนี้ทุกวันอ้วนไหม
ๆ
อ้วก
ไตวายถ้ากินอย่างนี้ไตพัง
ตลกก็ลองอ่ะเฮีย
มันติด
ตักแต่เนื้อเนื้ออย่าไปกินน้ำมัน
เนื้ออร่อย บ้าง
เราไม่ต้องเสิร์ฟ
ที่กูเอามาสองสามอันเนี้ย
เบงกี้ไม่ออกอ่ะ เบงกี้ไม่ออกอ่ะ
ก็เป็นยาอะไรเหี้ยที่ของแบบอะไรเนี่ยบ้านเขาเป็นเจ้าของเป็นปากนะรวยมาก
จากนัตตี้อ๋ออีนั่นนี่
เตะเตะ กระดิกนิ้วตีนได้เปล่า
อีกแล้ว
มาดิ
ก็เหม็นเหม็นนี่ฮะ
กระดิกนิ้วตีนดิ
เหม็นน่ะตอนนั้น ตีนเหม็นมากอ่ะ
อืมแสบตา
มานี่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 เอาไฟฉายมานี่
วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับรายการบ้านผีสิง
โอ้
พวกมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
อืมแสบตา
ไฮเทคครับ
ตึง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 
เฮียเพลง
ตึงตึงตึง
ดูนะครับ มือนะครับ จะมา ครอบตาแล้วนะครับ
อย่า ช่วยด้วย เก่งมึงก็ทำอย่างนี้ เก่งกูรู้แล้วมึงทำให้น่ากลัวยังไงมึงเนี่ยตอนหน่อยทำมือเมื่อกี้เก่งมึงฉายมึงแผนกล้องขึ้นข้างบนมือมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วตอนหน่อยก็ทำท่าบีบคอมา เออกิ้งมึงเริ่มแผนอย่างเงี้ยเอาลงมา อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาช่วยด้วย ตา
แล้วแล้วแล้วปิดไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอด่านทางหน้าเดี๋ยวส่งสัญญาณ
ตึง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  อันนั้น
เขากูต้องไม่อยู่ตรงกลางไอ้สองตัวนี้ด้วยวะ
ตึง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 
โอ้ยแสบตา
ตึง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 
ไม่ทันแล้ว
ยูนอนยูนอนยูนอน
ยูนอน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 
ตาสวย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 ดิ อยากเล่นบ้างอ่ะ
จบคนมาดูคลิปนี้
จบเลยเลิกเล่นเลย
จบแล้วอ่ะ
คนมาดูคลิปนี้
สาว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  เฮ้ยกูอายว่ะเฮียกูเล่นอะไรเนี่ย
มืดๆอย่างนี้มันจะเห็นอะไรเนี่ย